สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับคุณณรงค์เราอยู่กันมาแปดปี
ครับผม
จะบอกว่าวันนี้เราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสอ่ะมาแปดปีนี่คือเมื่อก่อนเนี่ยสัมภาษณ์คุณณรงค์เนี่ย เราก็นี่นะคะ ป้ายน่านนะคะน่านของจริงนะนี่นะ <laughs> แล้ว
รถยุบยังไม่ไม่มีเวลาไปทำเลย
<laughs> เออแล้วเบอร์โทรคุณณรงค์ก่อนอ่ะคุณณรงค์ก่อนเบอร์อะไรนะพี่ทามขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึง
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดสี่
อ่ะ
ห้าศูนย์สองหกสองห้าเก้า
ค่ะ หกสองห้าเก้า
ครับ
คือ
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะใช่อ่ะดูนะคะขอแพนกล้องนิดนึงว่าในมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ตอนนี้ตอนนี้คือดีทุกทีมาเนี่ย คุณณรงค์อ่ะเอ่อในในอันเนี้ยมิสเตอร์ฮิวมัสตัวค้างคาวเนี่ยที่จริงเราทำกันมาประมาณย้อนย้อนกลับไปเมื่อก่อนเรามีทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
เออเออดับเครื่องก่อนขอดับเครื่องก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ทีนี้ก็คืออย่างนี้นะคะ ต้องเกริ่นนิดนึงว่าคุณณรงค์อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราเราใช้กันตัวนี้เนาะตัวการ์ตูนคนนี้คุณณรงค์เพราะว่าตัวนี้นะคะ
ครับครับ
อ่าน้องน้องน้องให้ดูลงอันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ที่เราใช้กันเนาะเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยที่จริงเราทำกันมานานแล้ว ทีนี้กระสอบมันหมดพร้อมกัน
ครับ
<laughs> มันหมดพร้อมกันเลยหยุดก่อน พอปรากฏว่าพอตัวเนี้ยเราก็ทำกันมาตลอดเลย ต้องย้อนกลับไปห้าปี แต่ทีเนี้ยพอมันได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเวทีจากตัวนี้ เราก็เริ่มเอาตัวนี้เข้าแลบพอเข้าแลบปุ๊บเนี่ยเราเราก็พัฒนาจากไออุทยานวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราชนะที่หนึ่งในสายคือตัวนี้ตัวการ์ตูน
ครับ
แล้วมาต่อยอดด้วยตัวนี้ พอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราเราเราชนะเวทีมาได้ประมาณสองปี นี่ก็เข้าประมาณสี่ปีละ
ครับ
อ่าก็คืออ่าเราพัฒนาต่อยอดเป็นตัวนี้ ทีนี้ตอนนี้คุณณรงค์ใช้กับสวนยางพาราอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะท่านผู้ชมจะไม่เห็นหน้าคุณณรงค์มันจะมันจะมืดมืดไหมพี่ทามไม่มืดใช่ไหมไม่มืด ทีนี้ก็คือจะถามพี่คุณณรงค์ว่าอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ่อของเราเนี่ยบางทีหลายคนเขาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราใหม่อยู่
ครับ
อันนี้เอาใหม่ อ่า ทีนี้คุณณรงค์เนี่ยใช้มาแปดปีละ
ครับ
เวลาใส่ทุกคนบอกว่าคุณอ้อยเราเห็นเวลาไปดูทุกคลิปเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าเขาขอว่าใส่คุณณรงค์ใส่ยังไงอ่ะที่น่านนะคือคือแต่ละพื้นที่ต้องบอกก่อนว่าสวนยางทุกคนมีมีวิทยายุทธในการใส่ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
เออของคุณณรงค์
ผม ของผมโรยระหว่างแถว
อ่ะโรยระหว่างแถวท่านผู้ชม
ต้นต้นละหนึ่งกิโล ต้นฝนปลายฝนใส่สองรอบ
อ่ะ ใส่สองรอบต้นฝนกับปลายฝนต้นหนาว
ครับ
อ่าแล้วของเรานี่มีสวนยางกี่กี่กี่เอ่อกี่ต้น
ก็รวมทั้งหมดแปดพันประมาณแปดพันได้
แปดโอ้ตอนนี้ขยับแล้ว
ครับ
สมัยก่อนตอนที่เราเริ่มใช้กันเมื่อแปดปีเจ็ดปีที่แล้วนี่คือสามพันต้น
ครับ
แล้วเริ่มเหตุคือเราไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย
มันต้นทุนมันสูงต่อรอบมันใส่ปริมาณที่เยอะ
อืม อืม ทีนี้เราไม่
ก็อยากจะ save ต้นทุน
เราไม่ใช่ว่าปุ๋ยไม่ดีนะ แต่ว่าคือเราไม่มีตังค์ซื้อแหละที่แรกที่เราเจอกันอะเราเจอกัน
ครับครับครับ
คุณณรงค์ก็ใช้ของเรานะ ตอนนั้นคือเราไปปลดปล่อยเอาที่มันตกค้างลงมาให้ด้วยถูกปะ
ครับ
เพราะปีนั้นคุณณรงค์ทุกปีมาเราใส่ปุ๋ย พอปีนั้นมาเนี่ย เศรษฐกิจหลายอย่างเราซื้อไม่ไหว
ยางราคาถดถอยแล้วก็
อ๋อ
ไอเคมีก็ราคาสูง
อืม อืม มันเลยทำให้เราแบบ เอ่อลองเปิดลองลองมาใช้ของเรา
ครับ
แล้วทีนี้คือปีนั้นเขาถ้าใครหลาย ๆ คนเขาถามว่า แล้วเราใส่ปุ๋ยไหมปีนั้น
ใส่
ใส่เท่าไหร่
แต่ใส่เคมีลดเคมีลง
ประมาณ
เคมีจากสี่สิบกระสอบก็เหลือยี่สิบ
อ่า ครึ่งต่อครึ่งเลย
ต่อครับต่อครั้ง
เออต่อครั้งต่อครึ่ง
ครับ
ก็คือเราเราใส่ของเราก่อน แล้วเราก็เดินใส่เคมี แล้วเวลาเขาใส่อาถามก่อนว่า เราเราเราหลายคนเขาก็ถามว่าคุณณรงค์ใส่ยังไง ต้นหนึ่งใส่ยังไง กี่กิโล
โดยโดยประมาณก็หนึ่งกิโล
ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือหนึ่งกิโลแล้วใส่ยังไง
ครับ โรยระหว่างแถว
เอาตัวนี้ใช่ไหมมิสเตอร์การ์ตูนเราใส่ก่อน
ครับ ครับ เอาตัวนี้แล้วก็เคมีแทบจะไม่ใช้แล้วตอนเนี้ย
ตัวการ์ตูน อ่า ตัวนี้นะ ทีนี้คุณณรงค์ยังยังไม่ได้ใช้ตัวหลังของเรา
ตอนนี้ใช้
ยังไม่ได้ใช้ตัวข้างคาวของเรา
ครับ
ตอนนี้คือใช้แต่ตัวเนี้ย
ครับครับ
แต่ที่จริงเราก็ฝากตัวนี้ไปแต่น้อยไง เรายังไม่รู้ทีนี้ เดี๋ยวพอตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวพี่จะให้ลองใส่ใหม่นะคะท่านผู้ชมถ้าถ้าใครมาดูเนี่ย อันนี้เราสัมภาษณ์คุณณรงค์ไว้ก่อนแล้ว พอในรอบการกรีดยางเนี่ยตอนนี้ฝนมาแล้วไงพายุมาแล้ว
ยางมันกรีดได้แต่คือผมไม่มีเวลา
เอาหน้าแล้งเลยอย่ามาบอกว่าเรายางเรากรีดได้
กรีดน้ำยางออกออกก็ลดลงไปไม่เยอะนะแต่ผมไม่มีเวลา
เออ หน้าแล้งนี่นะ
ครับ
เอาพูดคำเดียวกับพี่อนันต์เลย พี่อนันต์อยู่แพร่ พี่อนันต์บอกว่าของพี่อนันต์น่ะเขากรีดได้ในหน้าแล้ง แล้วน้องคนที่กรีดเขาบอกว่าพี่มันลดไปแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองยังเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณเนี้ยไม่ไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ลด
เออไม่ได้ร่วงเลยคือการ
แต่คือช่วงนี้งานช่วงสงกรานต์งานเยอะ
อืม
ก็เลยพักกรีดยางไปก่อน
แต่มันยังน้ำยางยังมีให้กรีด
มีมี
เออ แต่ว่าทีนี้ตอนณปัจจุบันเนี้ยที่น่านเนี่ย ราคายางเท่าไหร่
ณปัจจุบันก็อยู่ประมาณสามสิบสามสามสิบสี่บาท
โอ้ยราคาก็ยังดีนะ
ยางก้อนถ้วยพักกลางคืน
เออ ก็ยังดีนะ
ครับ
แล้วเปอร์เซ็นต์ยางเราสูงขึ้นไหม
หกสิบแปด
โอ้
เปอร์เซ็นต์หกสิบแปด
ถือว่าเยอะไหม
ก็ค่อนข้างจะดี
อ่า
ครับ
เหรอ มันแต่ละพื้นที่มันเปอร์เซ็นต์ยางไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
เออ เพราะนั้นมันอยู่ที่สภาพดินสภาพการให้ปุ๋ย แล้วก็ เออเนาะ แล้วราคาแต่ละพื้นที่ด้วย เราก็ไม่รู้เขาให้ราคาต่างกันยังไงแต่ถามว่าเราอยู่ได้ไหมราคานี้
ครับ ครับ ก็โอเคนะ
ถ้าเทียบกับต้นทุนของเราที่เรา
ณ ณปัจจุบันก็คืออยู่ได้
อืม
ต้นทุนเรากำหนดได้
อืม
แล้วก็ปริมาณยางต่อครั้ง มันก็พอสมน้ำสมเนื้อหน่อย
อืม เปอร์เซ็นต์ยางก็สูง
ครับ
น้ำหนักยางนี่เราเพิ่มไหมจากที่เราใส่มาตตลอดสี่ตลอดตลอดแปดเจ็ดปีแปดปีที่เราใช้กันมา เปอร์เซ็นต์ยางเอ่อหมายถึงว่าน้ำหนักยางเพิ่มขึ้นไหมปริมาณ
ก็เพิ่มขึ้นนะ
อืม
จากเมื่อก่อนกรีดต่อต่อพันต้นเนี่ย
อืม
ก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย
อืม
ต่อรอบก็คือไม่ได้กรีดเต็มที่
อืม หนึ่งมีดเราได้เท่าไหร่
แต่ หนึ่งมีดก็จะอยู่ รอบนั้นมัน
หนึ่งมีดนี่ได้กี่เท่าไหร่
ก็สองร้อยสองร้อยกิโล
โอ้หนึ่งมีดนะ
ต่อต่อไอ้พันต้นนะ
อ่าอายุยาง
อายุยาง ปีห้าหนึ่งก็ร่วมสิบสิบหกปีแล้ว
โอ้สิบหกปี แล้วเอ่อแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือพอเรากรีดปุ๊บเนี่ยหน้ายางหนาไหมเนื้อยางนิ่มไหม
เปลือกยางนิ่ม เปลือกยางนิ่มแต่กรีดกรีดบางๆแค่นั้นกรีดปกติบาง
เออเออสรุปว่าหนึ่งมีดเราได้ขนาดนี้เลยนะหนึ่งมีดอะ
ๆครับ ครับ
แล้วหน้าแล้งล่ะหนึ่ง
ยางยางเปิดกรีด
หน้าหน้าหน้าฤดูหนาวหน้าฤดูหนาวกับหน้าฤดูแล้งเนี่ย เข้าแล้งเนี่ย
จะต่างกันประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ อืม
กัน
หนึ่งมีดก็ได้เยอะเนาะ
ครับแต่คือ
แล้วพันยางล่ะพันสายพันธุ์
พันหกร้อย
สายพันธุ์หกร้อยอ่าสายพันธุ์หกร้อย
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
เปิดเปิดกรีดแบ่งสี่สีหน้า
อ่า
แบ่งสี่ของลำต้น
อ่า
ทั้งสวนเลย
อืม อืม
เปิดสีหน้า
อืม
สีหน้ากรีด
ถือว่าก็ได้ปริมาณยางที่เยอะแล้วสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ที่เราพูดถึงเพราะว่าเขาจะบอกว่าสายพันธุ์เนี่ยก็มีมีมีส่วนในการที่จะ
ครับ
ได้รู้ว่าน้ำยางได้มากได้น้อยด้วยใช่ไหม
ครับ
เอออย่างงั้นก็แล้วมีอะไรอีกไหมที่จะบอกท่านผู้ชมเพราะบางทีเขาจะบอกว่าสัมภาษณ์เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องตอนนี้นี่จับเลยค่ะคุณณรงค์ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวจับเลยเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าคุณอ้อยพี่ไปฟังมาทุกคลิปพี่ไม่รู้เรื่องเลยแต่ใจก็ยังเปิดรับอยู่เออก็หลายคนเขาอยากเขาติดตามคุณณรงค์อยู่เขาติดตามเรื่องยางแต่ทีนี้เราไม่ได้ทำเรื่องเดียวไง
ครับ อ๋อ
ทุเรียนปาล์มทำหลายอย่างตอนวันเนี้ยพี่ณรงค์มานี่คือแบบพี่ณรงค์ไม่รู้เรื่องจับ
ครับ
มีอะไรจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมไหมเพราะว่าเขาก็ติดตามเราอยู่
ก็เดี๋ยว จากนี้ไปคือที่นั่นจะเริ่มมีการกระจาย
อ่า
มิสเตอร์ฮิมัส
ใช่ไหมก็คือใครก็ตามนะคะที่ที่ฟังเนี่ยบางคนไม่ต้องวิ่งมาถึงที่นี่เลยนะคะไปหาคุณณรงค์และที่น่านเลยเราเราจะมีอยู่ตรงกลางใจเมืองน่านเลยเนาะจะจังหวัดเลยใช่ไหมที่คุณณรงค์รับปาก
ครับครับเดี๋ยวจะมีจะมีหน้าร้านอยู่ในตัวเมือง
อ่ะแต่ถ้าต้องการชมสวนเนี่ยเข้าไปชมของคุณณรงค์ได้ไหมเฮ้ยพูดดีนักดีหนาเนี่ยขอไปดูสวนเราได้ปะ
ถ้า ก็ถ้าสะดวกก็โทรมานัด
อยู่ไหนนะของเราอยู่ในอำเภออะไร
อำเภอสองแคว
เออสองแควนะคะอยู่
ถ้าสะดวกก็โทรมานัดล่วงหน้า
ใช่
ครับ
อืมอย่างน้อยเดี๋ยวเราจะสแปร์ไว้สักเบอร์สองเบอร์นะคะว่าถ้าเกิดไม่เจอคุณณรงค์ก็เออเอาเบอร์อื่นด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้อยู่ในตัวจังหวัดน่านเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
เรารับปากแล้วนะเพราะว่าบอกก่อนนะคะว่าจังหวัดน่านเนี่ยหลายคนที่แบบอยากใช้ของน้ำอ้อยอะแต่บางทีอะเด็กมันเอาไปแล้วมันไม่มีของกลับมันมันไปไม่ได้เราก็เลยบอกว่าคุณณรงค์ช่วยหน่อยเถอะอันนี้ก็งาน
ครับ ครับผมอยู่ผมอยู่สายเหนือแต่มีลูกค้าสายใต้นาน้อยนาหมื่น
อืม อืม
คือการเดินทางก็ไม่สะดวก
อืมใช่ ทีนี้เราก็เอา center เลยเนาะ
ครับ
แล้วปีนี้คุณณรงค์รับปากว่าว่าเออนะใจกลางใจเมืองเนาะ
ครับ
แล้วถ้าใครสนใจเอาขอบอกเบอร์โทรคุณณรงค์ทีถึงยังไงเราก็จะพยายามเอามิสเตอร์ฮิวมัสไปให้ถึงให้ได้เนาะ
ครับผม
บอกขอเบอร์ให้ท่านผู้ชมอีกที
ครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เก้า ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวนะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณณรงค์เป็นอย่างสูงเพราะว่าเดี๋ยวแกก็ต้องเดินทางไปน่านต่อเพราะว่า
ครับ วันนี้ขับรถทั้งวันแล้ววันนี้
สี่โอ้ทั้งวันแล้วสิเฮ้ยต้องพักนะ
ครับ
ขับรถเราต้องพักถ้าเหนื่อยก็ต้องพักนะเออก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณณรงค์เป็นอย่างสูงน่าจะครบแล้วเนาะ
ครับ
ต้นหนึ่งปีนี้สรุปว่าเราใส่กิโลเดียวเราใส่กิโลเดียวใช่ไหม
ครับ
อ่าทีนี้ถ้าให้แนะอะค่ะเออเราก็ใส่ตัวนี้กิโลหนึ่งสมมตินะถ้ามีกำลังอ่ะให้ใส่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เราจะอัดธาตุอาหารเข้าไปนะคะตัว
ต่อต้น ครับ อ๋อ
ค้างคาวเราเราก็อาจจะใส่ประมาณสักเอ่อรอบกิโลหนึ่งอะใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ตามที่บอกแล้วก็ใส่ตัวนี้สมมติสักครึ่งกิโลก็ได้ถ้าสมมติว่าทดสัดส่วนเพราะเราไปร่วมเคมีอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเราหนักของเราเราใส่เคมีให้น้อยลงแต่ถ้าเกิดเราใส่เคมีมากไม่ไม่อยากให้มากอ่ะมันลดได้ตั้งครึ่งครึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ครึ่งก็ครึ่งพอเนี้ยพอละของคุณณรงค์ยังเท่าไหร่นะแปดแปดพันต้น
แปดพัน
โอ้แปดพันแล้วใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่
แปด แปดพันตัวนี้คืออีกสวนหนึ่งคือยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ยัง
อ๋อ
ยังไม่ได้เริ่มกรีด
กำลังจะเอาไปลอง
ครับ ยังไม่ได้
อันนั้นเปิดหน้าหน้ายางยังเปิดกรีดยังอายุยางเท่าไหร่ละ
ยัง ปลูกปลูกปีห้าสอง
ปีปลูกปีห้าสองแล้วกี่ปีหา
สอง้พันห้าร้อยต้นยังไม่ได้กรีด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ประมาณห้าปีแล้วห้าปีหกปี
สิบสิบ สิบห้า
ฮะ
ปลูกปีห้าสอง
ห้าสองไง
ปีนี้ปีหกเจ็ด
โอ้แล้วยังไม่เปิดหน้ายางอีกเหรอ
ยังเลย สองพันห้าร้อยต้น
เออ ก็ต้องต้องลองเนาะ
ครับ
ลองแล้วสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมาอีกทีจะมาถามอีกที
หกร้อย ผมปลูกหกร้อยหมดเลย
หกร้อยหมดเลยที่จังหวัดน่านนี่ส่วนใหญ่เป็นพันหกร้อยหมดเลย
ครับ ครับ ก็มีสองห้าหนึ่งบ้าง
ทำไมถึงใช้ทำไมถึงใช้หกร้อยหรือว่าสองห้าหนึ่งมันต่างกันยังไง
มันพื้นที่เป็นภูเขาเยอะ ส่วนมาก
อืมอืมอืม
ก็ปลูกบนภูเขาบนดอยแหละ
อืมอืมอืมก็คือมัน
สองห้าหนึ่งก็มีปริมาณที่น้อย
อืม
ปลูกพื้นที่ราบ
อ๋อมันมันอยู่ที่ภูมิประเทศเนาะ
ครับ
โอเคก็แล้วพายุไปเจอยัง
พายุมาลำต้น ต้นยางนี่เปอร์เซ็นต์หักมีน้อย
อ่า
ตั้งแต่ผมใช้ใช้ตัวนี้มา
มีหักบ้างเพราะมันมันสูงใช่ไหมเพราะบ้านเรามันน่านเนี่ยมันสูงนะ
ครับ จะมีจะมีประมาณที่กิ่งมันหักบ้างมีบ้าง
อืมอืม อืมใบยางใหญ่ไหม
ใบยางก็ปกตินะ เท่าฝ่ามือ
<laughs> มันปกติของเราไอ้ฝ่ามือเนี่ย
<laughs>
แต่คนอื่นเนี่ยมันไม่ปกติใบยางฝ่ามือเนี่ยไม่ปกติปกติใบยางมันจะประมาณ
ก็มัน เคยชินแล้วมั้ง
สองสองสองนิ้วสามนิ้วไม่เกินสามนิ้ว
ครับ
อันนี้นี่พูดซะว่าใบยางปกติปกติเท่าไหร่ฝ่ามือไม่มี
ก็เคยชินที่เราสัมผัสมาแบบนี้ก็น่าแต่ก็คือเราไม่ได้สังเกตตัวเอง
เขาไม่มีแต่มิสเตอร์ฮิวมัส เฮ้ยบี ใบยางปกติเนี่ยประมาณไม่เกินสามนิ้ว แต่ของเราใช่ไหมล่ะมิสเตอร์ฮิวมัสเนี่ยประมาณฝ่ามือไม่ใบขนุนหรือใบยางวะอะไรเงี้ย
ก็แต่มันเกิน ครับ <chuckles>
เออสรุปว่าเจอพายุไปเนี่ย
พยายาม
เปอร์เซ็นต์หัก
เปอร์เซ็นต์หักมีน้อย
อืม
แทบแทบจะไม่มีเลย
เพราะว่าเพราะต้องบอกก่อนว่าภูเขาเรามันสูงที่น่านอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่สูงนะคะใช่ไหมคุณผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะได้ใจความที่สุดละเพราะหลายๆคนเขาถามถามมาเนี่ยอ่ะคุณณรงค์มีอะไรอีกไหมอย่างอื่นที่จะให้อ๋อ
ครับ ตัวมิสเตอร์ฮิมัสนี่ โครงสร้างลำต้นค่อนข้างจะดี
พี่ทามบอกว่าเมื่อไหร่จะลงฮะอ่าโครงสร้างลำต้น
โครงสร้างลำต้นค่อนข้างจะดีลมมาจากเมื่อก่อนเคยใช้เคมี
อ่า อืม
อีกสวนหนึ่งขายไปแล้ว
อืม หักหมด
ลมมาลมมาหนักๆต้นมันจะโก่งเอ็นเลย
อันนั้นใช้เคมีไม่เจอของเราเตื้อ
ครับ
อืม แล้วพอตอนนี้พอของเราปุ๊บ
ลำต้นมันจะโก่งเลย
อืมที่ที่
ตอนนี้ตอนนี้คือไม่แทบจะไม่มีเลย
ตรงเลยอันนี้คือสวนยางอยากได้ยินมาก
ครับ
วันนี้โทรมานี่คือแบบคุณอ้อย พี่จะต้องเจอพายุเนี่ย พี่กลัวแบบคุณอ้อยว่าเนี่ยเอามาเสริม เอามาเสริมให้ต้นมันสตรอง
ครับ
เจอลมปุ๊บเราจะสปริงกลับ เจอปุ๊บเราจะสปริงกลับ อันนี้คือคือข้อดีของเรา
อ่า
อืม
ยกเว้นแต่รากยางที่มันผุมาก่อนแล้ว ถ้าต้านลมหนักๆไม่ไหวมันก็จะหักโค่น
อ๋อ เออเพราะว่าน่านเรานี่เจอพายุไม่ธรรมดานะจะบอกก่อนพายุน่านอ่ะ
ครับ แต่อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ทั้งปีก็ลมก็ พายุเข้าหลายลูกเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ไม่หักสักต้น
แล้วสวนอื่นอ่ะ
สวนอื่นก็มีมีหัก
มีที่หักเยอะเสียหายเยอะอืม
ครับครับ มีหักอยู่
อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องเจอเจอพายุ เอ่อ เจอเจอพายุลูกเห็บ แต่ว่า เอ่อ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไปไปไปดูที่ต้นของคุณณรงค์เลยเนาะ เพราะว่าคุณณรงค์ก็บางทีเราก็เจองานหลายอย่าง
ครับ
บางทีก็อุปสรรคนู่นนี่นั่น เราก็ไม่ได้เข้าไปดูในสวนเราเนาะ
<chuckles> ครับ
ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เออ อีกอย่างหนึ่งที่จะถามคือ เอ่อ เวลาสมมุติคนถามว่าต้องต้องเขี่ยใบยางออกหมดไหมที่จะใส่ หรือถ้าใบยางมันบางอยู่เนี่ยอ่า
ตอน ต้นฝน ต้นฝนถ้าช่วงที่ใบยางยังไม่ทันได้เน่า
อ่า
ใบยางมันจะทับถมหนาแล้วก็กวาดกวาดให้เห็นเห็นหน้าดินก่อน
เออ เออ กวาด แล้วคุณณรงค์ใช้ไง ใช้ตัวเป่าเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออ เขาใช้ไดโบเป่าก็ได้นะคะ เป่าให้ปลิวไป แล้วไม่ต้องเกลี้ยงหมดก็ได้
ครับเฉพาะ
มิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่
เฉพาะไอ้กลางช่องระหว่างระหว่างแถว
อืม อืม ของคุณณรงค์ใส่ไม่เหมือนคนอื่นนะ ใส่ไง
ผมโรยระหว่างแถว
สมมุติต้นอย่างนี้อ่ะ ต้นอยู่งี้อ่ะ
ก็โรยโรยระหว่างต้นกลาง กึ่งกลางต้นที่หนึ่งไปต้นกึ่งกลางต้นที่สอง
ก็คือตรงกลางนี่แหละ เงี้ย สมมุติว่าแนวแนวสวนยางไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ใส่ใส่ในอย่างนี้ เดินไปใส่งี้
ครับก็
เดินเป็นตารางลูกฮอตอะ
ยางยาง
ลูกลูกฮอตเหรอ
ต้นยางต้นแรกเราก็ใส่เลยมาต้นยางประมาณ เมตรหรือเมตรครึ่งไปถึงยางยางต้นแรกเลยต้นแรกไปอีกเมตรครึ่ง
อืมอืม อืมอืม
ประมาณเนี้ย
อันนี้ใส่แบบประหยัดใช่ไหมถามก่อน
ก็คือหนึ่งกิโลเนี่ย
อืมหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลต่อหนึ่งต้น
ก็โดยรวมรวมรวมก็คือใส่เงี้ยแต่บางคนเนี่ยสไตล์ของบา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 งที่อ่ะเขาจะใส่อันนี้ลำต้นนะคะท่านผู้ชมแล้วเขาวัดนี้ แล้วก็ใส่รอบเนี่ยทรงพุ่มเนี่ยสอง
แต่รอบ แต่รอบสองคือใบยางมันเน่าเน่าหมดแล้วจะเหลือแต่พื้นดิน
อ่า
จะมีแต่พื้นดินก็เอาโรยเต็มพื้นที่เลย
โรยทับบนบนใบใบยางเลยแต่ว่าต้องใบยางต้องไม่หนาเกินใช่ไหมที่พูด
ปลายฝนจะไม่มีใบยางแล้วมันจะเน่าหมดแล้ว
อ๋อ
ก็จะเหลือแต่พื้นดินเปล่าๆก็โรยเต็มพื้นที่เลย
อืม อืมอืมที่สำคัญคือเราได้เราได้เราได้สภาพแวดล้อมด้วยใช่ปะ
รอบสอง ครับ
ยางเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสวนยางที่ใส่ของเราเนี่ยมันจะอากาศมันจะโปร่งแล้วมันจะเย็นมันจะมืดเลยนะเขียว
ใช่ รากรากยางจะไม่ลอยแล้วก็ไอ้มูลที่เดินเต็มสวนเลยเต็มพื้นที่เลย
อืม อ๋อ แล้วเขาบอกเลยว่าสวนยางหลายสวนที่โทรมาบอกเราอ่ะบางคนเนี่ยมีเห็ดเลยอะมีเห็ดนะ
มีมีมีครับ
มีเห็ดขึ้น
เห็ดโคนขึ้น
เออเห็ดโคนขึ้น
บางทีไปเจอคือมันมันออกมันขึ้นมาแล้วทีนี้มันเน่าไปแล้ว
อ๋อมาเจออีกทีคือเราไม่ได้เข้าสวนบ่อยแต่คนที่เข้าสวนบ่อยเนี่ยเขาเก็บเลยนะเก็บเห็ดโคนอ่ะ
ครับ ครับ
อืม ก็โอเคน่าจะครบถ้วนแล้วแหละเพราะว่ารีบด้วยนะคนถ่ายก็บอกว่าโอ้ยตายแล้วมันค่ำแล้วครับงั้นงั้นก็เดี๋ยวคุณณรงค์ต้องเดินทางอีกวันนี้เราก็ขอบคุณคุณณรงค์เป็นอย่างสูงเลยแล้วก็
ครับครับครับ
ยังไงก็ขอเป็นแสงสว่างให้กับเอ่อในในในพื้นที่จังหวัดน่านเพราะว่า
ครับผม
เราก็ไม่มีใครนอกจากคุณณรงค์อ่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเป็นสวนที่บางคนเป็นสวนส่วนตัวเนี้ยเขาเขาก็เข้าสวนเขาไปแล้วเขาไม่ยุ่งกับใครอันนั้นก็มีเขาจะไม่ยุ่งกับใครเลยแต่ว่าเราเนี่ยช่วยเราหลับรากหญ้าเนาะ
ครับ ครับ
ใครยังไงก็อ่ะฝากเบอร์โทรอีกทีนึง
ศูนย์แปดสี่ห้าศูนย์สองหกสองห้าเก้า
ค่ะโทรได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
<laughs> วันนี้กราบลาไปท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับใครอย่าลืมนะคะกดติดตามเนาะใครเห็นคลิปเรากดติดตามแล้วเราจะมารีวิวให้ดูแล้วก็จะมายามาสัมภาษณ์คนที่ใช้จริงอย่างพวกเราไม่โกหกนะเราไม่โกหกนะ
ครับผม ครับ
ได้จริงไม่ได้จริงก็ไม่รู้แต่ว่าเราไม่โกหกแน่นอนเพราะว่าตังในกระเป๋าเนี่ยถ้าถ้าใช้ได้ไม่ดีจริงคงไม่เห็นกันละ นี่เราแปดปีแล้วเราเป็นครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสของสวนยางนะคะจังหวัดน่านโทรได้เลยอย่าลืมกดติดตามกด
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดให้หมดแล้วเราจะมารีวิวเนาะ
ครับผม
วันนี้ท่านคุณณรงค์กับเราเนี่ยขอกราบลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ